คืบหน้าข่าวกับผม yokanakorn คมประทีปวันนี้วันอังคารที่ 29 มิถุนายนนะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยแต่ผมสรุปให้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการเยียวยา 6 พื้นที่สีแดงเข้มกรุงเทพปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาคร และก็นครปฐมนะครับ ทั้งกลุ่มที่อยู่ในระบบและก็นอกระบบนะครับ มีการเยียวยาธุรกิจอะไรบ้าง 1 ก็คือก่อสร้าง 2 โรงแรมที่พัก 3 บริการด้านอาหารนะครับ 4 พวกสถานบันเทิงให้บริการตอนกลางคืน แล้วก็ 5 กิจกรรมบริการด้านอื่นๆ ผมอธิบายกิจกรรมบริการด้านอื่นๆก่อนว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของการซ่อมต่างๆ อย่างเช่น ซ่อมคอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์นะซ่อมเครื่องใช้ในครัวเรือน ซ่อมรองเท้า เครื่องหนัง เฟอร์นิเจอร์ ซ่อมนาฬิกา รับตัดเย็บเสื้อผ้า ซ่อมรถจักรยานยนต์ เครื่องดนตรี เครื่องกีฬา รวมถึงกิจกรรมอื่นๆ อย่างเช่นพวกสปานะฮะบริการลดน้ำหนัก การตัดแต่งผม ดูแลความงาม แต่งเล็บมือเล็บเท้า บริการซักรีด ดูแลสัตว์เลี้ยง ทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมและการบริการด้านอื่นๆ ที่จะได้รับการเยียวยานะครับ จะได้รับการเยียวยาแบบนี้ครับ ถ้าอยู่ในระบบประกันสังคม นะฮะในกลุ่มมาตรา 33 แล้วก็สัญชาติไทยนะครับ ก็จะได้รับ 50% ของเงินเดือนแต่จะไม่เกิน 7,500 บาท แล้วก็จะได้รับเงินพิเศษอีก 2,000 บาท อันนี้สำหรับลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 สำหรับกลุ่มผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบประกันสังคมอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้รับเงิน 3,000 บาทต่อหัวลูกจ้างนะมีลูกจ้างกี่คนคูณไป แต่ว่าลูกจ้างต้องไม่เกิน 200 คน ทีนี้สำหรับนอกระบบประกันสังคมนะครับไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมก็จะมีอยู่ 3 กรณี กรณีแรกครับ เป็นผู้ประกอบการที่มีลูกจ้าง นะฮะถ้าใครที่มีลูกจ้างนะครับให้ไปลงทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมภายในเดือนกรกฎาคมนะฮะก็นายจ้างก็จะได้รับ 3,000 บาทต่อหัวลูกจ้าง ลูกจ้างก็จะได้รับ 2,000 บาทนะครับแต่ลูกจ้างจะไม่ได้รับ 50% ของเงินเดือนเพราะว่าอยู่นอกระบบประกันสังคมนะครับอีกกรณีหนึ่งเป็นผู้ประกอบการไม่มีลูกจ้าง ให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน ภายในเดือนกรกฎาคม แล้วก็จะได้รับ 3,000 บาทนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับที่เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารเครื่องดื่มของโครงการคนละครึ่งที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคม เนื่องจากไม่มีลูกจ้าง ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตรา 3,000 บาทนะฮะสุดท้าย สำหรับผู้ประกอบการที่อยู่ในโครงการคนละครึ่ง และก็มีลูกจ้าง แต่ยังไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ให้ลงทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคม ภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับต้องเป็นผู้ที่ว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากโควิด -19 ส่วน เงินจะเข้าวันไหนอะไรยังไง เดี๋ยวต้องรอกระทรวงการคลังแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ